10 อันดับเหรียญ 25 สตางค์ที่หายากมีราคาแพง ตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปจัดอันดับกันเลยครับ ไปกันเลยครับ ไป ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะครับผม วันนี้ผมจะมาจัดอันดับเหรียญ 25 สตางค์ 10 เหรียญ 10 อันดับนะครับผม เหรียญหายาก 10 อันดับที่เหรียญหายากมีราคาแพงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดอันดับนะครับ อันไหนที่ว่าผมไม่มีเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ให้นะครับผม อันไหนที่ผมมีก็เดี๋ยวผมจะอันไหนที่ว่ามีตัวอย่างเดี๋ยวผมจะโชว์ตัวอย่างนะฮะ โอเคนะครับ โอเคนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าเรื่องเลยนะฮะ เริ่มต้นที่อันดับที่ 10 นะครับผม อันดับที่ 10 เหรียญ 25 สตางค์ ปี พ.ศ. 2535 นะฮะ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 71,311,000 เหรียญนะครับผม สำหรับอันดับที่ 10 นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 9 นะฮะ ต่อมาอันดับที่ 9 นะครับผม อันดับที่ 9 เหรียญ 25 สตางค์ ปี พ.ศ. 2532 นะฮะ อันดับนี้มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 58,940,000 เหรียญนะครับ สำหรับอันดับที่ 9 นะฮะ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 8 นะฮะ ต่อไปนะครับผม ต่อไปอันดับที่ 8 นะครับ อันดับที่ 8 เหรียญ 25 สตางค์ ปี พ.ศ. 2534 นะฮะ สำหรับอันดับที่ 8 ก็มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 45,496,380 เหรียญนะครับผม สำหรับอันดับที่ 8 นะฮะ โอเคนะครับผม ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นอันดับที่ 7 นะฮะ ต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 7 นะครับผม อันดับที่ 7 ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลือง ปี พ.ศ. 2531 นะฮะ สำหรับจำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 42,096,000 เหรียญนะฮะ สำหรับอันดับที่ 7 นะฮะ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 6 นะฮะต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์อันดับที่ 6 นะฮะสำหรับอันดับที่ 6 ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์เนื้อทองเหลืองปีพ.ศ. 2538 นะฮะ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 17 ล้านเหรียญนะฮะ โอเคนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 5 นะฮะ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 5 นะฮะอันดับที่ 5 ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2530 นะครับผม สำหรับปี 30 นะครับจำนวนการผลิตอยู่ที่ 5,108,000 เหรียญนะครับผมสำหรับอันดับที่ 5 นะฮะ ต่อไปครับต่อไปอันดับที่ 4 นะต่อไปอันดับที่ 4 นะครับผมอันดับที่ 4 ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์ปีพ.ศ. 2551 นะฮะ จำนวนการผลิตนะครับผม จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 255,600 เหรียญนะครับสำหรับอันดับที่ 4 นะฮะ ต่อไปนะครับต่อไป เหรียญ 25 สตางค์อันดับที่ 3 นะครับ สำหรับอันดับที่ 3 นะครับผมก็จะเป็นปีพ.ศ. 2552 นะครับปีนี้ทั้งหมดมี 2 บล็อกนะครับผมก็จะมีบล็อกพระเศียรเล็กและบล็อกพระเศียรใหญ่นะฮะ เหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยก็จะเป็นบล็อกพระเศียรเล็กนะฮะ สำหรับเหรียญ 25 สตางค์นะฮะ ส่วนจำนวนการผลิตก็อยู่แค่ 30,000 เหรียญนะครับผมก็เริ่มน้อยลงมาทุกทีแล้วนะฮะ ก็ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 2 นะฮะ ต่อไปกันนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับที่ 2 นะครับผม อันดับที่ 2 ก็จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์นะครับผมที่ผลิตน้อยลงมาทุกทีแล้วนะครับก็จะเป็น ปีพ.ศ. 2544 นะฮะสำหรับอันดับที่ 2 นะฮะ อันดับที่ 2 นี่ก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับผมมันน้อยมากๆเลยนะครับมันถึงได้ราคาแพงนะครับสำหรับอันดับที่ 2 นะฮะ ต่อไปนะครับผมต่อไปก็จะเป็นอันดับสุดท้ายนะฮะ อันดับสุดท้ายก็ จะเป็นเหรียญ 25 สตางค์นะฮะ ปีพ.ศ. 2542 นะฮะ ต่อมาอันดับที่ 1 อันดับสุดท้ายนะครับผมก็จำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,000 เหรียญเช่นกันนะครับ ก็ จำนวนการผลิตก็อยู่พอๆกับอันดับที่ 2 นะครับแต่ที่มันมีราคามากกว่าอันดับที่ 2 เพราะว่ามันปีมันลึกกว่านะครับผมก็จะเป็นปีพ.ศ. 2542 กับ 44 นะครับผมเพราะว่าอันดับที่ 1 มันทำไมถึงราคาเป็นหมื่นเพราะว่ามันปีมันลึกกว่านะฮะก็ประมาณนี้นะครับจบไปแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับทั้งหมด 10 เหรียญ 10 อันดับ 10 พ.ศ. ที่มีราคาหลักพันหลักหมื่นนะครับผม นอกนั้นก็อยู่ราคาหลักร้อยนะครับ 8อันดับนะครับผมราคาอยู่แค่หลักร้อยนะครับผมก็จะมี2อันดับที่มีราคาหลักพันหลักหมื่นนะฮะ44และ42นะครับผมหลักพันหลักหมื่นนอกนั้นก็หลักร้อยนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยจัดอันดับนะครับผมก็พยายามอ่านเอาท่องเอาเหมือนกันนะครับผมแต่จริงๆแล้วช่องผมมันมีเหรียญเกือบทุกพศ ผมต้องสมควรจัดอันดับใช่ไหมฮะผมไม่เคยจัดอันดับเลยก็ฝึกนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆหน่อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับหากพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปขาดเหลืออะไรไปก็คอมเมนต์เข้ามาบอกเข้ามาสอนกันได้นะฮะและย้ำเสมอนะครับผมไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะสวัสดีครับลาไปก่อนไปแล้วครับบาย
Everybody dance.